ก็เหยียบโดยไม่ได้ชุบน้ำมันใดๆทั้งสิ้นครับ เหยียบเพื่อขับไล่โรคเวรโรคกรรมนะครับผม นี่ครับผม ผมรู้สึกว่าลั่นกึบนะครับ ผมค่อยๆวางลงไปครับ ก็จะติดตามโดย เจ็ดอาทิตย์ครับผม หลังจากเหยียบไปแล้ว อันนี้ได้เหยียบมาแล้วสามครั้ง ซึ่งคนไข้เลือกที่จะไม่คีโมและจะไม่นอนโรงพยาบาลนะครับ ขอสงวนลิขสิทธิ์ใบหน้าคนไข้นะครับผม เพราะรายนี้ผมต้องพิถีพิถันครับผม เพราะคนไข้ตัดสินใจไม่ไปทางเคมีไม่ไปทางเคโมครับผมไม่มีอะไรมากครับ คนเราเกิดมามีแค่สองโลก โลกเวร โลกกรรม กรรมใหม่กับกรรมเก่าครับผม ตรงไหนช่วยกันได้ช่วยกันครับผม ไม่มีอะไรเหลือบากกว่าแรงครับ วันนี้ผมสายทองสมบูรณ์ สวัสดีแค่นี้นะครับผม